เสริมหน้าอกทางรักแร้สมัยก่อนเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยเขาทำทางรักแร้แบบไม่ไม่ได้ส่องกล้องกันเนาะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมการตัดเนื้อหรือว่าตัดกล้ามเนื้อได้เพราะว่าการที่ใช้เครื่องมือดันดันดันเข้าไปให้มันเป็นโพรงแล้วเอาซิลิโคนใส่เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะวางซิลิโคนได้เป๊ะสักพักหนึ่งบางคนมันก็สูบเอียงเบี้ยวตามตำแหน่งกระดูกที่มันเอียงเนาะต้องอย่าลืมว่ากระดูกหน้าอกซี่โครงของคนเราเนี่ยมันมีความไม่เท่ากันระหว่างซ้ายกับขวาบนกับล่างมันมีความเอียงอยู่เสมออยู่แล้วนะครับการทำทางรักแร้มันเหมือนกับการเสี่ยงดวงดูว่าเออมันจะเอียงหรือมันจะเบี้ยวไปแค่ไหนได้ค่อนข้างมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเรื่องของกระดูกหน้าอกที่มันไม่ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะกับวิธีนี้ก็อาจจะต้องไปเรื่องของการส่องกล้องนะครับส่องกล้องแบบทางรักแร้ endoscope เนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการเย็บล็อกหรือว่าเราสามารถยืดเนื้อได้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่เหมาะสมกับทุกคนอยู่ดีเพราะหลายๆคนก็ยังมีข้อจำกัดของโครงสร้างของกระดูกหน้าอกซึ่งไม่สามารถทำวิธีนี้แล้วปลอดภัยได้นะครับ